ผึ้งเอาสูตรแล้วก็วิธีการทำขนมพื้นบ้านทางภาคใต้มาฝากกันค่ะ นั่นก็คือขนมขึ้นหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าขนมขี้มัน แต่ละพื้นที่ก็เรียกชื่อไม่เหมือนกัน เพื่อนๆดูคลิปนี้ให้จบนะคะ เดี๋ยวผึ้งจะสอนแบบละเอียดมากๆ สามารถนำไปทำกินหรือว่าจะทำขายก็ได้ เดี๋ยวเรามาทำตัวขี้มันกันก่อน ผึ้งจะใช้นะคะ หัวกะทิ 1 กิโลค่ะ ใส่ลงไปจากนั้นให้เปิดไฟกลาง เราจะต้มจนตัวกะทิเดือดแล้วก็แตกมันจากนั้นให้เพื่อนๆนะคะทำการลดไฟเหลือไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ทำการเคี่ยว จนหัวกะทิของเรานะคะ กลายเป็นขี้มันสีน้ำตาลแบบนี้ แล้วก็มีน้ำมันลอยขึ้นมาด้านบน พอได้สีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะคะ ใช้ได้แล้วให้ปิดไฟ จากนั้นนำไปกรองค่ะ เราจะได้ออกมาเป็นน้ำมันขี้โลนะคะ ด้านบนก็จะเป็นน้ำมันใสๆแบบนี้เรียกน้ำมันขี้โล แล้วก็จะได้ออกมาเป็นขี้มันใช้สำหรับการทำขนม ส่วนตัวแป้งนะคะ ผึ้งใช้แป้งข้าวเจ้าอมรินทิพย์ผลิตจากข้าวเจ้าคุณภาพดี สามารถใช้ทำอาหารได้หลายอย่าง เช่นขนมไทย ใช้ชุบทอด แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย การันตีคุณภาพโดยครัววังทิพย์ แป้งข้าวเจ้าอมรินทิพย์หาซื้อง่าย ราคาสบายกระเป๋า เคล็ดไม่ลับฉบับมืออาชีพ ใส่ยีสต์ลงไปตามด้วยผงฟูนะคะ แล้วก็ใส่เกลือ ใส่น้ำตาลทรายแดง ใส่น้ำตาลมะพร้าวจากนั้นทำการนวดแป้งกับส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วเราจะเอาน้ำนะคะ ครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ ใส่ลงไปผสมกับตัวแป้ง ทำการนวดแป้ง แล้วก็คนผสมทุกอย่างให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกัน ใส่น้ำเปล่าส่วนที่เหลือทั้งหมดลงไปผสมนะคะ แล้วก็ทำการคนผสมให้ส่วนผสมเข้ากัน ใส่ขี้มันลงไปค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำมันขี้โลนะคะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากัน พอส่วนผสมของเราเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ผึ้งจะทำการพักแป้งไว้ 2 ชั่วโมง ให้ตัวแป้งนะคะ ขึ้นฟู พอครบ 2 ชั่วโมงแล้วนะคะ ตัวแป้งก็จะเป็นฟองอากาศด้านบนแบบนี้เลย จากนั้นทำการคนผสมให้เข้ากันอีกรอบหนึ่ง นำถ้วยนะคะ ไปนึ่งให้ร้อนก่อนสัก 5 นาที เพื่อป้องกันไม่ให้ขนมติดถ้วย พอครบ 5 นาทีแล้ว จากนั้นนะคะ เราก็ทำการหยอดแป้งนะคะ ให้เต็มถ้วยพอเราหยอดแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราทำการนึ่ง ใช้ไฟแรงน้ำเดือดนึ่ง 30 นาที ถ้าไม่มีถ้วยสามารถใช้ถาดฟอยล์ทำการนึ่งใช้ไฟแรงน้ำเดือด 30 นาทีเหมือนกัน ตอนนี้นะคะ ขนมขึ้นของเรานะคะ ก็สุกเรียบร้อยแล้ว กลิ่นจะหอมมากๆ จากนั้นก็ตั้งพักนะคะ ให้ตัวขนมเย็นตัวก่อน พอตัวขนมเย็นตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันค่ะ แกะขนมออกจากตัวถ้วยได้ง่าย โดยที่ขนมไม่ติดถ้วยเนื้อขนมนะคะ จะมีความฟู แล้วก็สีน้ำตาลสวยด้านล่างเนื้อจะเนียนแบบนี้เลย จากนั้นทำการจัดใส่กล่องให้เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาชิมตัวขนมกันค่ะ ตัวขนมขึ้นนะคะ เนื้อจะฟูนะคะ แล้วก็มีความนุ่ม และที่สำคัญสูตรนี้นะคะ หวานกำลังดีไม่ได้หวานมาก มีความหอมของตัวขี้มัน แล้วก็มีความมันนะคะ เข้มข้นอร่อยมากๆ ส่วนตัวแป้งข้าวเจ้าอมรินทิพย์แบบที่เพิ่งใช้นะคะ เพื่อนๆก็หาซื้อได้ที่ร้านค้าใกล้บ้านคุณ แล้วก็ช่องทางออนไลน์ หรือว่าจะ TikTok Shop ก็ได้ ไปหาซื้อมาทำตามได้เลยค่ะ